สวัสดีครับ พบกันตอนบ่ายนะครับ วันนี้เป็นตอนพิเศษนะครับ ที่จะนำเสนอก่อนเพื่อให้เกิดความเข้าใจได้ง่ายนะครับ การประยุกต์ใช้ ZMQ ในลักษณะของ Pair Pattern นะครับ one to one ก็คือการจับคู่นะครับ เป็นลักษณะ Client กับ Server ตัวหนึ่งนะครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ ในตัวอย่างเขาเนี่ยเป็นตัวอย่างการส่งเทคธรรมดานะครับ แต่ของเราเนี่ยวันเนี้ยเราจะมาประยุกต์ใช้ส่งภาพนะครับ แล้วก็จะมาส่งตัว text ไปด้วยนะครับ ก็คือตัวข้อมูลอื่นนะครับ การประยุกต์ใช้แบบนี้ก็คือว่ายกตัวอย่างเช่นเรามีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็กล้องจับที่อุปกรณ์นั้นนะครับ ว่าอุปกรณ์นี้อุณหภูมิเท่าไหร่ อันนี้ตัวอย่างง่ายๆนะครับ ส่งทั้งภาพและอุณหภูมิมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ตรงปลายทางเราก็จะเอาภาพและอุณหภูมิมาโชว์ขึ้นขึ้นที่จอของวิดีโอนะครับ แต่ตรงนี้เรายังไม่เราจะไม่ได้ทำตรงนั้นนะครับ เราแค่ทำจำลองว่ามันส่งไปคู่กันเนี่ย มันจะเกิดยังไงขึ้น มันจะได้รับข้อมูลแบบไหนครบไหม ความเร็วเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะตัวอย่างโค้ดนะครับ ผมก็จะมี cam source นะครับ ตัวนี้เป็นฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นฝั่งต้นกำเนิดกล้องที่ read เฟรมกล้องเข้ามานะครับ เดี๋ยวโค้ดผมอธิบายทีหลังนะครับ มันละเอียดนิดนึง แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมเขียนแล้วก็ผมก็อัปโหลดขึ้นไปบน Raspberry Pi นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็น Cam Client ที่มาดึงกล้องไปดูนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ย ไอ พี มันเปลี่ยนนะครับ ไอ พี เครื่องตัวนี้เป็น สามสิบหก นะครับ อันนี้อันนี้ตัวที่อัปโหลดขึ้นไปก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะชื่อนี้นะครับ Cam Client นะครับ อันนี้การทำงานครั้งนี้เนี่ย เราจะมาลดขั้นตอนโดยเราสร้างฟังก์ชัน decode ในฝั่งรับ และฟังก์ชัน encode ในฝั่งส่งนะครับ ตัวนี้เพื่อที่จะลดขั้นตอนการ encode ภาพนะครับ อันนี้คือเรา encode เป็น JPEG เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แปลงเป็น byte ส่ง return ออกมานะครับ ตัวนี้เฟรมเราลดขนาดเหลือ ห้าร้อยคูณห้าร้อย นะครับ ก็คือพูดง่ายว่าไอตัวนี้คือ Windows ครับ Windows Frame นะครับ เหลือแค่นี้นะฮะ แล้วก็เราเห็นไหมครับการส่งเนี่ยผมมี สอง ตัวนะครับ ส่งไบต์ภาพไป แล้วไอ้ตัวหนึ่งส่ง string นะครับ วันเวลาปัจจุบัน ctime นี่นะครับ นี่เป็นฟังก์ชันของ Python ซึ่งเรา import time เข้ามานะครับ แล้วก็บวกช่องว่างเข้าไปบวกอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิตัวนี้เราสมมติว่าเป็น สี่สิบห้า องศานะครับ แต่ตรงเนี้ยถ้าเราไปใช้งานจริงอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องไป read จากเซ็นเซอร์อุณหภูมิมานะครับ read มาใน loop while ตลอด แล้วก็แพ็คส่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ปริ้นตรงนี้ไม่มีอะไรครับปริ้นออกมาดูนะครับ ทางฝั่งนี้นะเดี๋ยวผมจะ run ตรงนี้ก่อนนะครับ ลอง run ดูนะครับ run แหล่งภาพขึ้นมาปุ๊บนะครับอ่าอันนี้คือเซิร์ฟเวอร์เปิดแล้วนะครับ พอร์ตสองห้าศูนย์ ก็คือตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราไปที่ตัว ตัวที่จะดึงกล้องมาดูคือตัว Client นะครับ ตัวนี้นะฮะ Client เนี่ย นะครับ ก็จะต้องติดต่อไปที่พอร์ต สองห้าศูนย์ศูนย์ เหมือนกัน เป็นเครื่อง สามหก นะฮะ Client ตัวนี้รันอยู่ที่เครื่อง สามแปด นะครับ มีฟังก์ชัน decode นะครับ ก็คือถอดรหัส จาก Data Data ที่ได้รับมานี่คือรับเป็น binary มาจาก ฝั่งส่งนะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะมาเข้าฟังก์ชัน decode เพื่อที่ออกมาเป็นเฟรมนะครับ เฟรมนี้ก็มาโชว์ที่หน้าต่าง Windows ชื่อ recv cam นะครับ ส่วนข้อมูล string นี่เรารับแบบลักษณะของ string เสร็จแล้วเรามา split เครื่องหมายช่องว่าง เอาเฉพาะ array หรือ list ในตัวที่ ห้า นี้ก็คืออุณหภูมิ นะครับ ซึ่งค่ามันก็คือควรที่จะได้รับนี่ก็จะเป็นค่า สี่สิบห้า ที่เราส่งมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะ send มาตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมสตาร์ตตัวนี้นะครับ ไปรันที่ Command Line จะได้เห็นภาพของ Text ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ภาพมานะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมลองมาชี้ที่ตัวเซนตัวเซนเซอร์ที่อยู่นะครับ ตัวนี้นะฮะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้เซนเซอร์จริงนะครับ เราทดลองแค่ส่งนะครับ ตัวนี้คือฝั่งรับ นะครับ เสร็จแล้วฝั่งส่งคือตัวนี้นะครับ ฝั่งส่งคือตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูฝั่งรับอีกทีนะครับ เปิดขึ้นมา นี่นะครับ เปรียบเทียบภาพกันนะครับ อันนี้คือหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ one by one เป็นลักษณะ pair เดียวนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค นะฮะ กลับเข้ามาที่เดิมนะ ครับ เนี่ยฮะ เราจะเห็นข้อมูล อันนี้คือข้อมูลที่ปริ้นของฝั่งส่งนะครับ ตัวนี้คือ ข้อมูลที่ปริ้นมาได้ที่เราถอดตัว ค่า สี่สิบห้า นี้ออกมานะครับ จากฝั่งที่ส่งมาเนี่ยฝั่งรับ ตัวนี้ฝั่งรับนะครับ โอเค นะครับ การประยุกต์ใช้เนี่ยมันก็ได้หลายแบบนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานนะครับ ซึ่ง เราใช้ ZMQ มาตลอดนะครับ ซึ่งผมไปพบ ต่างประเทศเขาจะมีตัวรัดก็คือ ตัวที่ใช้ดูของกล้อง Raspberry Pi เนี่ย กล้อง Raspberry Pi เนี่ยคือ พูดง่ายๆว่าเขา ใช้ตัว Image ZMQ มันจะมี Library Package ที่คนทำขึ้นมานะ อันนี้คือเข้าไปวัดมาตรน้ำมิเตอร์นะครับ เสร็จแล้วก็ Raspberry Pi แปด ตัวส่งมาที่ Image Hub นะครับ ตัวนี้นะครับโค้ดเขาใช้เนี่ยเขาใช้ลักษณะของตัว Image ZMQ แต่เราใช้ ZMQ ธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ลองเดี๋ยวมันจะรับพูดง่ายๆว่ารับกล้องหลายๆตัว นะครับ ติดในบ้านมุมต่างๆเลยเนี่ยแปดตัวลงมานะครับ ลักษณะนี้นี่ฮะแปด Raspberry Pi นะครับ นี่เราเข้ารันบนเครื่อง Mac อ่าโอเค นะครับ อันนี้คือวันนี้ก็ขอนำเสนอในส่วนนี้นะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานนะครับ โอเคนะครับ ว่าจริงๆแล้วการส่งข้อมูลที่เป็น text เนี่ยมันมีรูปแบบอื่นที่เป็นลักษณะส่งเป็น Object จะดีกว่าก็คือเป็นจะมี key ข้อมูลมาด้วยเวลาเราถอดเนี่ย เวลาเราถอดข้อมูลเนี่ยมันจะง่ายกว่าตรงนี้ คือไม่ต้องมานั่ง split ก็คือว่าเราจะถอดข้อมูลจาก key เลย นะครับ เพราะมันจะมี ลักษณะเป็นคู่กันว่าส่ง temp ก็ key temp นะครับ ส่ง อุณพวกลักษณะ การเปิดปิด สถานะการตำแหน่งการเปิดปิดหลอดก็คือส่ง ส่งมาได้นะครับ ต้องนำไปประยุกต์ใช้นะครับ แต่วิธีนี้นะมันจะยังไงก็ยัง ไม่แพร่หลายเท่า Publish Subscribe เดี๋ยวยังไง Publish Subscribe เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ในหัวข้อถัดๆไปเนี่ย ตัวนี้ก็ Request Response ก็ยังไม่ได้ลองนะครับ ตัวนี้กับ ตัวนี้ฮะ Publish Subscribe เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยผมจะทดลองว่า ตอนนี้กล้องเดียว ถ้าสองกล้องเนี่ย ถ้า by สอง port ก็คือหมายความว่าลักษณะ concept คล้ายๆที่เราเคยทำนะฮะ แต่ว่าตัวนี้ใช้เป็นลักษณะจับคู่ แต่คิดว่าฝั่งนี้นะครับ Client เนี่ยก็จะต้องรับสอง port เซิร์ฟเวอร์ก็รับสอง port นะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันต้องอ่านกล้องมาแบบคู่ขนานกันนะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวถ้าทดลองสำเร็จแล้วก็จะนำเสนออีกครั้งหนึ่ง นะครับ อ่าโอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกัน ครั้งต่อไปนะครับ นี่นะครับอุณหภูมิ นะครับ สังเกตว่าเวลาเนี่ยมันจะมานะครับ เนี่ยสังเกตวินาทีนะฮะวินาทีมันจะมาเป็นพืดเลย ก็คือว่ามันมีความเร็วเป็น millisec นะครับ ถ้าเราไปหารหนึ่งไปหารปุ๊บเนี่ยเราจะได้เฟรมต่อวินาที frame per sec นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมาก ขอจบลงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ